อย่าลืมกดปุ่มติดตามและรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา ขอบคุณครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเดอะวุฒคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผม และในวันนี้นะครับผมมี challenge หนึ่งนะครับที่ไปเจอบน Facebook นะครับผมซึ่งเป็น challenge เกี่ยวกับ
HandWritingChallenge เองนะครับผม
ซึ่ง challenge นี้นะครับก็เป็น challenge ที่เกี่ยวกับการที่เราเขียนตัวหนังสือบนกระดาษเป็นตัวบรรจงแบบปกติ แบบไม่ถนัดแล้วก็แบบรีบนะครับผม นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ challenge นี้นะครับผมจะไปเจอในรูปแบบของ รูปภาพซะมากกว่านะครับผมแต่ไม่เคยเห็นในรูปแบบของวิดีโอเลย และในวันนี้ผมจะทำเป็นในรูปแบบของวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ก่อนที่เราจะทำการ challenge เนี่ยเราจะขอถามท่านผู้ชมก่อนนะครับผมว่าท่านผู้ชมเขียนตัวหนังสือบนลงบนกระดาษเนี่ยถนัดข้างไหนมากที่สุดครับ ลองมาโหวตกันครับผม ท่านผู้ชมเคยไหมครับ กับตอนที่เราอยู่ในสมัยตอนประถมเนี่ยครับผมซึ่งผมเนี่ยเคยโดนอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเริ่มตั้งแต่ช่วงสมัยประถมหนึ่งนะครับซึ่งผมเป็นคนที่ถนัดมือซ้ายมากกว่านะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่แบบคือในตอนนั้นนะครูในสมัยชั้นประถมป.1 เนี่ยครับผมคือตอนนั้นที่ผมเขียนมือซ้ายไปเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยโดน อย่างเงี้ยเลยครับผม คือโดนตีครับผมก็คือ ครูเขาไม่ให้เราเขียนมือซ้ายนั่นเอง ซึ่งไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมท่านไหนบ้างที่มีครูแบบนี้บ้างหรือเปล่า ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม แล้วรู้สึกว่าจำได้ว่าตอนที่ผมอยู่ชั้นป.6 เอ๊ะน่าจะป.5 ป.6 อ่ะ นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่าโดนให้ผมคัด เพราะว่าตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมคัดอะไรนะ คือผมเขียนตัวหนังสือไม่ตรงไง ช่วงนั้นนี่คือให้ผมคัดแบบให้ผมขีดเส้นตรงเนี้ย ขีดไปขีดจนกว่าจะตรงอ่ะตอนแรกอ่ะผมเชื่อเลยว่า ผมมั่นใจนะว่าผมเขียนตรง แต่ผม ลองย้อนกลับไปดูอีกทีนึงนี่โอ้โหเป็นอะไรที่เฮ้ยมันไม่ตรงจริงๆอ่ะ จนสุดท้ายตอนนี้ครับผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมสามารถเขียนหนังสือตัวตรงได้แล้ว เอาละครับคราวนี้มาดูกันเลยครับผมว่าผมจะเขียนลายมือได้สวยขนาดไหนเราลองไปชมกันเลยดีกว่าไป เอาละครับแล้วตอนนี้ครับก็ถึงช่วง challenge ของผมแล้วนะครับผมเรามาดูกันสิครับว่าลายมือแบบตัวบรรจงของผมนั้นจะสวยขนาดไหนเราไปดูกันเลยครับผมไปกันเลย โดยเริ่มต้นเนี่ยคือเขาให้เขียนคำว่า นี่คือลายมือแบบตัวบรรจงเราไปลองเขียนเลยดีกว่า นี่คือลายมือแบบตัวบรรจงของผมนั่นเอง เป็นไงลองดูกันเองแล้วกัน รู้สึกว่าปากกาจะไม่ติดด้วยเนี่ย เติมนิดหน่อยโอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นลายมือแบบปกตินะครับผมโอเคนะครับผมจะเขียนแบบลายมือปกติให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมไปเลย ต่อไปนะครับแบบที่3นะครับก็จะเป็นการเขียนลายมือแบบรีบของผมนั่นเองครับผมเอาล่ะไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าเป็นแบบไหนไปเลย เสร็จแล้วนี่คือลายมือแบบรีบของผมนั่นเองครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการเขียนลายมือที่เราใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนั่นเองครับผมมาดูกันสิครับว่า ผมเขียนมือข้างนี้แล้วจะเป็นยังไง ซึ่งปกติผมก็เขียน มือทางด้านขวานะแต่พอมาเขียนจริงๆที่ข้างที่ไม่ถนัดทางด้านซ้ายนี้ มันจะเป็นยังไงลองไปดูกันดีกว่าครับผม ถ้าทางจะยากน่าดูเนี่ย โอ้โหแค่นี้ก็เขียนยากมากเลย โอเคสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับ4ลายมือของผมนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับลายมือของผมใน challenge ที่มีชื่อว่า
HandWritingChallenge เองนะครับผม
แน่นอนครับว่านี่ก็คือลายมือของผมนั่นเองนะครับซึ่งเพิ่งเขียนไปสดๆนั่นเองนะครับและท่านผู้ชมนะครับเขียนลายมือสวยหรือไม่สวยขนาดไหนอยากให้ท่านผู้ชมมีส่วนร่วมกับเราโดยเพียงแค่คุณทำ challenge นี้โดยทำการถ่ายรูปของคุณนะครับ แล้วก็มาลองมาส่งที่ Fanpage ของเรานะครับผมว่าคุณมีฝีมือทางด้านในการเขียนหนังสือกันได้ขนาดไหนครับผมเราลองมาเล่น challenge นี้กันดีกว่าครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของดูทของเราด้วยครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นโปรดติดตามชมเราได้ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม